สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นำท่านมาที่สาย2เมืองลพบุรีครับ บ้านของพี่จ่าวันนี้จะมาดูกล้วย ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ใหญ่มากๆกล้วยน้ำว้าครับเนี่ยพันธุ์พระราชทาน หรือว่ากล้วยเตี้ยนะชาวบ้านเราเรียก ดูต้นสิครับท่านผู้ชมโอ้โห มาอีกแล้วต้นยักษ์ต้นใหญ่ดู ความสูงนี่ก็จะประมาณน่าจะ2 เมตรได้เนาะ2 กับ 3 เมตรแหละครับท่านผู้ชม ดูแต่ละหวีดูแต่ละเครือสิครับผมโอ้ยอลังการมากงวดที่แล้วนั้นเอาไปประมาณ 17-18 หวีครับผม นี่งวดนี้ก็สูสีกันแล้วครับ พี่จ๋าเขาแนะนำบอกว่าถ้าตัดกล้วยอ่ะตัดยอดมันอ่ะ มันจะ ลูกมันจะไม่เยอะ ครับมันเป็นวิธีที่เขาอุ้ยนี่ครับมาแล้วครับเปิดแล้ว เหลืองครับนี่โอ้ สุกคาต้นเลยครับผม
3 วัน
เนี่ย เพราะว่า
ลูกแน่นสวยจัง
พี่จ่าบอกว่าน่าจะเก็บได้ตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วอะ เนื่องจากธุระเยอะ <laughs> โอ้ยครับจ่าทำไมใหญ่ขนาดนี้
จะได้นะลูกสวยนะ
อลังการ ครับผม
ลูกสวย
ลูกเหลืองข้างบนนะครับเนี่ยดูวิธีก็จะเอาตัวค้ำออกก่อนแล้วครับผม ค้ำเดี๋ยวผมเอาออกก่อนโอเค เดี๋ยวหาที่วางก่อนครับผม
มันเตี้ยๆหน่อย
วับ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  เนี่ยมันจะได้เตี้ยลงครับผม
เราเป็นคนสูง
เดี๋ยวละโอ้โหใหญ่เนี่ยถ้าไม่ค้ำมันจะห้อยลงมาอย่างนี้แล้วครับเนี่ย
เอาลงหมดเลยไหมเอาทีเดียวเลยไหม
เพราะว่า จะหักลงไหม มันจะหักไหม เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนแป๊บ
อ่ะ
เนี่ยนำลงมาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
เฉือนได้นะกล้วยสวยนะกล้วย
โอ้ย เอาเฉือนเลยก็ได้เนาะ
เห็นไวก่อนนก
เอาอีกสักครึ่งหนึ่งอ่ะ
เอาอันจับนี่จับนี่
โอเคอ่ะ
เอากันตั้งแต่วันจันทร์
นี่
ตั้งแต่วันเสาร์ก็สวยนะ
จริงๆแล้วน่าจะเก็บตั้งแต่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เหลืองซะแล้วเนี่ยพร้อมกินได้เลยครับนี่ แตกแล้วเนี่ย ดูครับตัดเป็น2
แต่
ท่อนเลยนี่ท่อนที่ปลายนะปลายหวี แต่ก็ใหญ่นะ ปกติกล้วยหน้าแหลงมันจะไม่ได้อ้วนไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ แต่นี้จ่าเขาน่าจะบำรุงดีนะครับ
นี่ไปดู
ดู
<laughs> เครือที่มันออกหลัง
ไหนโอ้เดี๋ยว
นู่น
ให้ท่านผู้ชมเห็นอีกเครือหนึ่งครับโอ้โห
จะปีนบันไดไปดูก็ได้
อยู่บนหลังคาเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาตามไปดูเลยดีกว่า เดี๋ยวมีบันไดปีนครับ
เดี๋ยว
<laughs> เราจะต้อง ย่องไปดูแล้วครับ
อ่ะ
ว่าจะขนาดไหนครับท่านผู้ชม
เออนั่นแหละหลังพิงนี่แหละ
อันนี้ อ้าว โอเคแล้วครับค่อยๆแวบขึ้นมาครับท่านผู้ชมนี่เห็นแล้ว
เป็นพันธุ์เกษตร
ป๊าด ดูก่อน จนปลายปีครับอันนี้เขาเรียกว่าปลายปีแต่เดือนนี้เป็นเดือนต้นปีครับ <laughs> อันนี้ปี ปลายของเขานี่ค้ำกับสังกะสีเลยครับนี่
หวีหนึ่งอ่ะ23 ลูกนะ
โอ้ย ไม่ธรรมดาครับใหญ่มากๆเลย
22 23ลูก
เนี่ยอยู่บนหลังคาด้วย
ไม่ต้องค้ำเลย
ต้นนะครับสูงหูดูดิ
ไม่ต้องค้ำเลยนะ
ครับอันนี้ไม่ค้ำสบายใจเลยครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ